เมนู ลาบไส้อ่อน เริ่มต้นจากนำไส้อ่อนไปล้าง แล้วนำไปลวกในน้ำร้อน ต่อมาหั่นต้นหอมผักชี ทำการซอยหัวหอม จากนั้นนำไส้อ่อนที่เราลวกเสร็จมาทำการซอย ยิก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  ต่อมาเป็นขั้นตอนการยำ ใส่พริกป่นลงไป ใส่น้ำปลาลงไป ใส่ข้าวคั่วลงไป ใส่มะนาวลงไป ตามปริมาณที่ชอบเลยนะครับ ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นใส่หัวหอมที่เราซอยลงไป ใส่ต้นหอมผักชีที่ซอยลงไป ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบ เป็นอันเสร็จ เทลงใส่จาน พร้อมเสิร์ฟ เตรียมกินได้เลย
สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับสู่ช่องมากินด้วยกันนะครับ วันนี้ก็จะมีเมนู เมนูใหม่ครับ เป็นเมนูที่มีชื่อว่า อ่า ลาบไส้อ่อนครับ เนาะ กะบ่ต้องอู้หยังนะครับเนาะ ก็คือบรรยากาศแบบหมอๆฝนตกใหม่ๆนะครับ อื้อหือ กลิ่นลาบเผ็ดๆส้มๆนี่ครับ เหมาะขนาดเลยครับ <laughs> ครับ บ่ต้องอู้หยังนักครับ มากินด้วยกันเลยครับ ตามเดิมกับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ อืม อืม ลืม ฮ่อมี มีน้ำ น้ำอมฤต <laughs> เราต้องเปิดสักโบกนะครับ เป็นน้ำอมฤต น้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ จัดครับ เหมาะครับ กำนี้แล้วคือไหลลื่นนะครับ <laughs> เอาครับ อืม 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 ทำง่ายๆนะครับเนาะ ไม่ต้องหลายขั้นตอน อืม ได้เลยครับ กำใหญ่ๆครับ อืม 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 ได้ครับ เหมาะ เยอะกินเองมันตึงลำนะครับเนาะใครได้รสชาติไหนครับ จัดได้เต็มที่บ่เหมือนซื้อครับ อืม ไส้อ่อนเหมาะ อืม บางคนมักเป็นไส้ เป็นไส้ตันนะครับ ก็ลำแหมแบบนะครับ แล้วแต่คนชอบ อืม แต่ขาดไม่ได้ครับ แก้มมันตึงลำ กับพวก ลาบ พวกซ่ามตึงเหมาะครับ ช่วงนี้ <coughs> หน้าฝนนะครับเนาะ ขับรถขับลากะ ระมัดระวังด้วยนะครับ มันเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายครับ ถนนมันมื่น บ่ต้องฟังครับ ถึงจ้าถึงโวยก็ถึงเหมือนกันครับ เอาความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งก่อนนะครับเนาะ เป็นคนมักข้าวเหนียวนะครับ มักตั้งแต่น้อยนะครับ บ้านกินข้าวเหนียวตั้งแต่น้อยนะครับ วิธีทำอยู่ต้นคลิปนะครับ ง่ายๆครับ ทำเหมือนลาบนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นไส้อ่อน เขาเลยฮ้องว่า ลาบไส้อ่อนครับ <laughs> อ่าเรียบร้อย เสร็จไปอีก หนึ่งมื้อครับ กับเมนูง่ายๆนะครับเนาะ <coughs> ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับเนาะขอฝาก กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมตัวนะครับคือผมได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับเนาะส่วนเมนูหน้าครับจะปามากินอะไรอย่างจะมาเนี้ยอย่างให้กินนะครับเนาะ ก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ